ถึงช่วงเวลาที่ท่านรอคอยแล้วครับ วันนี้นะครับผมนอกจากจะมี Gun เดอะสตาร์แล้วนะครับเรายังมีศิลปินรับเชิญหนึ่งท่านครับ เป็นศิลปินที่ วันนี้นะครับ เป็นวันปีใหม่นะก็เลยจะอยากจะ แบ่งเงินให้เพื่อนใช้จ่ายบ้างนะครับก็เลย วันนี้ครับ ให้เพื่อนเนี่ยนะครับผมมาร่วมนะครับผมบรรเลงเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันในคืนนี้ด้วยนะครับขอเชิญพบกับ กบเดอะ สยายครับ ครับ ครับผมเอาละ กบ ให้เกียรติกันบ้าง ให้เกียรติเดอะสตาร์คนนี้บ้างครับ ร้องมาจะเป็นสิบเพลงแล้วเนี่ย อันนี้ขึ้นมาแป๊บเดียวกรี๊ดสนั่นขนาดนี้ กลับบ้านก็ได้ ไม่ไม่ไม่ง้อเลยเหรอ นี่ ผมน้องชายพี่นะ นะครับ เอ่อ อ่ะผมไม่สนใจละ ก็ วันนี้ไม่ให้ค่าจ้างแล้วกันนะครับได้เสียงกรี๊ดไปเยอะแล้ว นะฮะวันนี้เราตั้งใจมากๆนะครับกับ บทเพลงที่เราจะร้องให้ทุกคนได้ฟัง
ฮัลโหล สวัสดีครับ เอาเอาไหนขอเสียงคนรักกันหน่อยเร็ว
เฮ้ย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  ให้เกียรติด้วยให้เกียรติด้วย นะฮะ เพลงเหล่านี้นะครับผมจะบอกว่าเราตั้งใจทำมากนะครับผมเรา ต้องใช้คำว่าทุ่มเทแม้กระทั่ง นอนกลางดินกินกลางทรายเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าจะบอกว่าที่มาอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังจากที่ผมไปเขาดาวที่พัทยานะครับผมแล้วก็กลับมาถึงบ้านประมาณตีสี่ครับแล้วก็ เลยบอกกบว่ากบ ถึงบ้านแล้วแล้วก็มาจะมาซ้อมเพลงกันช่วงตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปนะครับ พอผมถึงปุ๊บผมก็โทรหากบกบว่าโอเคไปจะออกแล้วนะผมก็ไปนอน นอนรอโทรศัพท์ว่ากบจะมาถึงเมื่อไหร่ จนกระทั่งด้วยความเหนื่อยเมื่อยล้าของผมครับ ผมหลับไปครับผม
ผมเข้าบ้านไม่ได้
แล้วก็ จนกระทั่งเวลามันเจ็ดโมงเช้าครับ ได้รับโทรศัพท์แล้วก็ เฮ้ย กบนอนอยู่หน้าบ้านเหรอ เออรอมาสองชั่วโมงแล้ว นะฮะก็ใครที่สงสารผมก็ขอเสียงให้กบเลยครับ พอแล้ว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  เยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว อ่ะเพลงต่อไปครับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงจากต่างค่ายครับซึ่งเราจะเอ่อเอามาร้องให้คนได้ฟังกันนะครับ เอ่อเพลงนี้ครับ ใครที่ กำลังรับประทานอาหารคาวๆหรือว่าอาหารอะไรอยู่เนี่ยนะครับผมต้องฟังเพลงนี้ในการแก้เลี่ยนครับนั่นคือลูกอมครับผม